สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมถอดหน้ากากให้เพื่อนดูก่อนปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ ด้านนู้นคือนะฮะด้านนู้นคือสถานีรถไฟนะฮะตอนนี้ประมาณเกือบ4 ทุ่มนะฮะประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มของญี่ปุ่นนะฮะซึ่งกำลังจะบอกว่านะฮะซึ่งกำลังจะบอกว่า นะฮะด้านนะฮะข้ามถนนกันไปเนี่ยคนกำลังจะไปเที่ยวกันอยู่เลยนะฮะ สถานีรถไฟอยู่ด้านนู้นสถานีรถไฟอยู่ด้านนู้นนะฮะแต่ด้านนี้คนกำลังจะข้ามไปเที่ยวกันนะฮะนี่ปัจจุบันนี้นะฮะเศรษฐกิจไปได้ดีหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะวันนี้ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าคนที่ขายของแพงกับคนที่ขายของถูกนะฮะต่างกันตรงไหนยังไงนะฮะ เพราะเพื่อนๆจะเรียนรู้ด้วยว่าคุณอยากจะขายของแพงถูกไหมฮะแต่คุณขายของแพงไม่มีใครซื้อ จะขายของแพงผมพูดใหม่นะฮะ ขายของแพงแต่คนไม่ซื้อ แล้วทำไมต้องขายของถูกแข่งกัน เพื่อนๆในปัจจุบันนี้นะฮะถ้าเป็นประโยชน์รีบแชร์นะครับรีบแชร์นะครับ ในปัจจุบันนี้สมมติว่าเพื่อนๆขายของเหมือนกันนะฮะขายปากกาเหมือนกันด้านที่1กับด้านที่2นะฮะร้าน A กับร้าน B ขายของเหมือนกันร้าน A ลดราคาจาก50เหลือ40บาท คุณขาย50บาทต่อไปเรื่อยๆคุณอยู่ไหวไหม อยู่ยากใช่ไหมฮะเมื่อ50บาทนะฮะ50บาท ร้าน A ขายของเหมือนกันผมพูดใหม่นะลดเหลือ40คุณก็ต้องลดเหลือ40เหมือนกัน ถ้าคุณขายแพงขึ้นกว่าเดิมเขาจะซื้อของคุณไหม ขายของเหมือนกันนะ ขายของเหมือนกันแต่ว่า เขาลดราคา คุณก็ถูกลดราคาคุณก็ต้องลดราคาตามกันคุณเปิดร้านนวดร้าน A เขาลดราคาร้าน B ก็ลดราคาด้วย เป็นไงคุณต้องลดราคาแข่งกันไหม หรือยังไง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันแล้วก็ทำไมในย่านนี้มีแต่คนขายของแพงๆแล้วอยู่ได้ ผมจะแนะนำให้เพื่อนนะฮะแล้วผมจะบอกเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งคือ สิ่งสำคัญนะฮะ เราต้องเปลี่ยน mindset เราก่อนฮะตอนนี้ลมแรงมากเลยโทษทีนะครับเปลี่ยน mindset ก่อนว่าเป็นไปได้วันก่อนครับมีเจ้าหน้าที่ไทย PBS นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการข้ามถนนแล้วมีคน นะฮะข้ามถนนเสร็จแล้ว แล้วก็ มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะใจกล้าเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประเทศไทยบอกว่า สมัยก่อนตรงนี้ทางม้าลายไม่มีนะก็เลยเคยมีทางม้าลายมาก่อนแต่มันหายลางไปแล้วนะฮะก็เลยมาคุยกับนะใจกล้าไปเคาะนะฮะป้อมตำรวจบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่ข้ามถนนมันเคยเป็นทางม้าลายมาก่อน นะฮะเป็นทางม้าลายมาก่อนเสร็จแล้ว เป็นไงฮะ ก็ทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรแต่ความกล้านั้นน่ะ เป็นการทำให้เกิดการแชร์เมื่อเกิดการแชร์นะฮะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับทำให้มีการตีเส้นทางม้าลายกลับคืนมาใหม่แต่มีคนไทยพูดอีกเรื่องนึงครับว่ามีคนไทยพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับมาใหม่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เลิกแล้วแต่ผมอยากจะบอกว่าดีกว่าไม่ทำถูกไหมฮะดีกว่าไม่ทำแต่ถ้าคุณทำไปแล้วนะฮะ ถ้าคุณทำไปแล้วดีกว่าไม่ทำถูกไหมฮะอ่ะผมเดินเข้าไปแล้วนี่เริ่มมีคนแล้วข้ามไปในเมืองกันดีกว่าข้ามไปในเมืองกันนะฮะ เอา ทันละ เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยังข้ามไม่ทันเลยเนี่ยไฟเขียวแล้วเสียดาย รอแป๊บหนึ่ง รถยังมาแล้วข้ามไม่ทันแล้ว เดี๋ยวข้ามไม่ทันผมไปเปิดให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนนะ อ่ะกลับมาคุยกันนะฮะ ข้ามไม่ทันไม่เป็นไร ขอเก็บของแป๊บหนึ่ง วันนี้กำลังมาพูดถึงเรื่องนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวรอข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะฮะฝากแชร์หน่อยนะฮะ พูดถึงเรื่องอะไรฮะ พูดถึงเรื่องถ้าคุณขายของแพงได้มีคนซื้อจะเจ๋งขนาดไหนล่ะ ถ้าคุณขายของผมจะเล่าให้ฟังเช่น ที่ญี่ปุ่นครับ มีร้านข้าวหน้าเนื้อ300เยนก็คือ100บาท และอีกร้านหนึ่งข้าวหน้าเนื้อชามละ 6,000 บาท ชามละ100บาทกับชามละ 6,000 บาททำไมมีคนมาซื้อชามละ 6,000 บาทเพื่อนๆถ้าขายชามละ 6,000 จะดีขนาดไหนมีร้านตัดผมร้านละ 1,000 เยนก็คือ300บาท และอีกร้านหนึ่งเป็นร้านละ 20,000 เยน ก็คือ 6,000 บาทเหมือนกัน แล้วทำไม คุณอยากจะเปิดร้านแบบไหน อยากจะเปิดร้านแบบไหนอยากจะเปิดร้านราคาแพงไหมถ้าเปิดร้านราคาแพงแล้วคนมาง้อคุณมาซื้อของคุณมันต่างกันยังไง มันต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้คนมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะกำลังจะข้ามถนนกันแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะขอแล้วเพื่อนๆอยากจะขายของแบบถูกหรืออยากขายของแพงคนซื้อแน่นอนอยากซื้อในราคาที่ถูก แต่คนขายอยากขายราคาแพงแต่ถ้าคุณขายราคาแพงแล้วคนยังง้อคุณแล้วคนอยากจะซื้อกับคุณอีก มันจะเจ๋งขนาดไหนครับโอ้โหคนเยอะแยะมากมายเลยนะฮะในย่านนี้เป็นย่านเริงลมนะ <laughs> เริงลมอยู่ใกล้บ้านผมอยู่หลังโรงเรียนผมเปิดโรงเรียนอยู่นะฮะเปิดโรงเรียนอยู่แล้วก็ มีคนมา เรียน <coughs> แล้วไม่ต้องลดราคาเพื่อนๆผมจะแนะนำและในยุคนี้ควรจะขายของในราคาที่นะฮะในราคาที่แพงและลูกค้ายอมซื้อเหมือนคุณจะเป็นเฟอร์รารี่นะฮะ เหมือนคุณเป็นเฟอร์รารี่เหมือนเป็นหลุยส์วิตตองหรือเป็นกุชชี่ นะฮะ แล้ว คุณเป็นดาราถ้าคุณเป็นดาราเป็นไงฮะค่าตัวดาราแพงไหมคุณต้องเป็นอย่างนั้นแล้วยังไงผมจะบอกอีกอย่างก็คือว่า คุณขายของคุณเปิดร้านตัดผม นะฮะร้านตัดผมครั้งละ 20,000 ตัดผมครั้งละ300คุณจะเอาแบบไหน 30,000 หรือ200นะฮะเพราะฉะนั้น ผมถามเพื่อนๆหน่อย นะฮะถ้า 20,000 ให้เขียน เบอร์ 1ถ้า 300ให้เขียนเบอร์2เพื่อนๆจะเอาแบบไหนนะฮะ คุณต้องเป็นดารา คุณต้องเป็นดารา นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ คุณจะเป็นดารา หรือยังไงแล้วผมจะถามต่อนะฮะ นี่ตอนเราอยู่ในสถานผมจะสอนให้เพื่อนๆอยากรู้ไหมทำไง ถ้าคุณขายของแพงแล้วคนง้อแล้วคนยินดีจะเจ๋งขนาดไหนนะฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะสมมติว่า คุณรู้ไหมว่าการทำการตลาดหรือการโฆษณามันมีอยู่หลายอย่าง นะฮะคุณเคยได้ยินคำว่า marketing ไหม คุณเคยได้ยินคำว่า PR ไหม นะฮะหรือคุณเคยได้ยินคำว่าสร้างตัวตนสร้างแบรนด์ไหม ผมจะบอกให้ว่าการทำ marketing เนี่ยนะฮะการโฆษณาเนี่ยเท่ากับว่าเรากำลังจะบอกตัวเราเองว่าเรารักเขา ผมรักคุณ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 การทำ marketing นะฮะทำให้คนรู้จักเราเป็นสิ่งที่ดีแต่เราบอกว่าเรารักคุณผมรักคุณผมรักคุณนะฮะ PR นะฮะก็จะเป็นแบบว่าสอนให้บุคคลที่3บอกว่า ผมกำลังรักคุณอยู่นะแต่อันที่3ครับอันที่3สร้างตัวตนเนี่ยมันจะเจ๋งที่ว่า มีคนมารักเรา นะ มีคนมารักเรามีคนมารักเรานะฮะ <coughs> มีคนมารักเรา นะฮะ มีคนมารักเรานะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะฮะมีคนมารักเรา เราชอบ เราบอกว่าเรารักเขา นะฮะเรารักเขาเท่ากับว่าเราต้องง้อเขาแต่ถ้ามีคนมารักเรา นั่นหมายถึง นะฮะเขาจะง้อเรา เวลาคนที่มีคนสมมติว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนมาจีบเรามีคนมาเอาของมาให้เรานะฮะนั่นคือการทำ branding เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นดารา นะฮะหรือคุณเป็นคนที่มีตัวตน คนจะง้อเรา คนจะเอาซื้อของเรายินดีซื้อของเราในราคาที่แพง เคยเรียนรู้เรื่องนี้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่มีตัวตน นะเมื่อมีตัวตนคุณจะเป็นแบบหลุยส์วีตองหรือเป็นเบนซ์หรือเป็นเฟอร์รารี่คุณอยากเป็นเฟอร์รารี่หรือคุณเป็นคนที่ไม่มี no brand นะฮะในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณขายของ คุณสร้างตัวตนไม่เป็นคุณไม่เคยสร้างตัวตน นั่นหมายถึง คุณจะขายของได้ไม่แพง เจ๋งไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เดินต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้น วิธีการ นะฮะวิธีการก็มีอยู่หลายอย่างผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะเพราะมันช่วงที่ผมต้องเดินกลับไปนะฮะก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะข้างบนนั้นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปดูก่อนอยากรู้ต่อไหมถ้าอยู่อยากรู้ต่อฝากแชร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการสร้างแบรนด์สร้างไงเพราะจะได้มีคนมาซื้อกับคุณเยอะๆในราคาที่แพงและง้อคุณด้วยหลุยส์วิตตองเคยโฆษณาไหมฮะเคยลงโฆษณาในทีวีไหมฮะเคยลงนิตยสารไหมฮะเคยจ่ายเงินไหมฮะแล้วถ้าในยุคนี้นะฮะถ้าเวลาคุณขายของคุณจะต้อง ธรรมดาคุณต้องลงโฆษณาจ่ายเงินค่าโฆษณาเพื่อให้คนอื่นบอกว่าคุณต้องแสดงตัวว่าคุณรักเขาคุณรักเขาคุณรักเขานะฮะแต่แบรนด์นะฮะต่างๆเนี่ยเขาเคย นะฮะโฆษณาหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนฟังนะฮะได้ยินเสียงที่เขาประกาศไหม
歌舞伎町周辺では
ประกาศไหม ประกาศไหม
悪質な
ผมจะให้เพื่อนๆได้ยิน
キャッチ詐欺被害が増えています。
ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ไหมฮะ
道路で
ได้ไหม
一括料金などとして
นี่กำลังพูดว่าอะไรนะไหมฮะ
お金を渡すことは絶対にやめましょう。
ระวังนะฮะคนที่ชวนไปเที่ยวระวังคนที่
後でお店で
ชวนไปทำงาน
さらに料金を請求されます。
ถ้าใครชวนไปนะระวังให้ดีนะเขาพูดอย่างนี้
巧みなキャッチの言葉に騙されないよう注意してください。
นะ และ พวกคนที่มาทักไปเนี่ยบอกไปเที่ยวแล้วราคาถูกมากเลยนะคนที่เที่ยวแล้วนะฮะระวังให้ดีได้ยินเสียงผู้หญิงไหม ระวังให้ดีนะ ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวที่ดีๆราคาถูกๆนะมีสาวเยอะๆนะ พวกนี้เป็นพวกหลอกลวงแค่นั้นเลย ระวังให้ดีนะแล้วเดี๋ยวพาไปจะเก็บเงินทีหลัง คุณซวยแน่ๆระวังให้ดีเขาพูดอย่างนี้นะฮะได้ยินไหมแต่ประกาศมัน คนที่คุณกำลังเดินอยู่ไอ้พวกที่มันเดินกันอยู่เนี่ยระวังให้ดีนะ เวลาคนมาทักเนี่ยคุณห้ามตามไปเด็ดไตดาเมะเลยนะฮะได้ไหมถ้าคุณตามไปคุณซวยแน่ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะผมไม่กล้าถ่ายกันแต่ให้เพื่อนๆกล้าถ่ายนะผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะ ไอ้คนผู้ชายที่มันยืนกันเนี่ยนะฮะที่มันยืนกันข้างหลังอยู่เนี่ยนะฮะ นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงคนนะฮะกำลังจะคอยทัก เห็นแอบยืนกันแถวนี้นะเพื่อนๆผมไม่กล้าถ่ายเยอะนะฮะเพราะมันเป็นกลุ่มยากุซ่าเป็นกลุ่มยากุซ่านะฮะเป็น นะฮะ เป็นกลุ่มยากุซ่านะฮะ ซึ่งนะฮะ ซึ่ง นี่ฮะเดี๋ยว ซึ่งนะฮะพวกกลุ่มพวกนี้สมัยก่อนนะถ้าผมมาถ่ายแบบนี้นะโดนจับแน่นอนโดนผลักโดนเอาเรื่องแน่นอนบางทีโดนยึดมือถือได้ซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้น นี่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกันจริงๆเลยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้น นี่ใจกล้ามากเลยนะใจกล้ามากเลยนะฮะเพื่อที่จะนะฮะ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะ นะมีร้านอะไรต่างๆนะฮะ นี่คือแหล่งเริงรมย์อยู่หลังโรงเรียนผมอยู่หลังออฟฟิศของผมนะฮะ เดี๋ยวนี้คนน้อยลงเยอะเลยฮะพวกยากุซ่าพวกอะไรเนี่ยเพราะตำรวจนี่คอยจัดการเอาจริงนะฮะ <laughs> โอเคกลับมาคุยต่อตอนนี้ผมเพื่อนๆมีคนมาแชร์กันกี่คนนะถ้าแชร์กันเยอะผมจะเล่าต่อนะคุณอยากขายของแพงและคนมาง้อคุณนะฮะคุณต้องสร้างแบรนด์และวิธีการสร้างแบรนด์วิธีการทำให้คนมาง้อนะฮะ มันมีอยู่3อย่างใหญ่ๆ นะฮะยก3อย่างใหญ่ๆนะครับ อันที่1ครับ <coughs> สร้างบรรยากาศครับถ้าคุณสร้างบรรยากาศที่มี นะฮะเวลาคุณมาสมมติข้าวหน้าเนื้อครับหน้าข้าวหน้าเนื้อชามละ100 บาท กับข้าวหน้าเนื้อชามละ 6,000 บาทมันต่างกันตรงไหนเพื่อนๆผมถามเพื่อนๆชามละ300กับชามละ 6,000 แล้วคนเข้ามากินกันเยอะเลยนะฮะเมื่อวานนี้ผมไปกินข้าวหน้าเนื้อชามละ 6,000 บาทนะฮะขายข้าว ไปกินปู ไปกิน ซูชิอะไรที่มันชามละ 6,000 เนี่ยนะฮะ มันต่างกันตรงไหน <coughs> นะฮะข้าวหน้าเนื้อก็เนื้อไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ทำไมคนมันถึงยอมจ่ายเงินถึง 6,000 กับอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มนึงคือคนยอมจ่ายแค่300 บาทนะฮะมันต่างกันตรงไหนเพื่อนๆมันต่างกันตรงไหนล่ะนะฮะมันต่างกันตรงไหน นี่ครับมันมีวิธีการบริการอยู่3อย่างนะฮะอย่างที่1ครับอย่างที่1นะฮะตอนนี้เงียบหน่อยแล้วอย่างที่1ครับอย่างที่1คือ การเพิ่มบรรยากาศครับคุณเข้าไปนั่งแล้วเฮ้ยมันทำไมมันหรู มันดูสวยมันดูบรรยากาศดีมีการตกแต่งที่ดี นั่นก็คือการเพิ่มบรรยากาศทำให้คนรู้สึกดูดีเวลาขึ้นเครื่องบินครับ first class หรือ business class นะฮะ มันจะ มี <coughs> อะไรนะฮะ first class กับ business class เนี่ย มันจะมี เรื่องที่ต่างกันก็คือว่าเฮ้ยบรรยากาศดีดูหรูโซฟาดีกว่าสวยงามกว่านี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนี่บรรยากาศที่ว่าดีเนี่ยเป็นอย่างนี้ผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูเห็นไหม บรรยากาศดีย่อมชนะกว่านี่คืออันที่หนึ่งนะฮะแสดงให้เห็นว่ามันเป็นแบรนด์ของดีคนอยากเข้า ร้านเนี้ยคนเข้าเยอะเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันดูบรรยากาศดีน่าเข้าเห็นไหมฮะ แต่งนิดเดียวไฟมีคนบอกไฟสวยมากไฟสว่างมากแล้วลงดูดิคนเข้าเต็มเลยเห็นไหม เข้าเต็มเลยเห็นไหมฮะ วิธีการหนึ่งก็คือบรรยากาศครับหนึ่งก็คือบรรยากาศ หนึ่งคือบรรยากาศนะฮะ หนึ่งคือบรรยากาศนะครับ อันที่สอง อยากรู้ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันที่สองครับอันที่สองคือเปลี่ยนภาชนะที่ใส่นะฮะ ผมไปกินที่ เยาวราช นะฮะไปกินที่เยาวราชวันก่อน นะฮะเป็นยังไงบ้างไปกินของกินที่เยาวราชวันก่อนเนี่ยนะฮะ ไปกินเยาวราชวันก่อนนะฮะ ชามพลาสติกอย่างเงี้ย แทนที่มันจะขายได้ดีกว่านี้ชามพลาสติกอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้น อีกอันนึงคือเปลี่ยนภาชนะครับอันที่สามการบริการ เนี่ยเพื่อนๆกินเนื้อขายเนื้อเหมือนกัน นะฮะกินเนื้อขายเนื้อเหมือนกันแต่ทำไม นะฮะร้านนี้ไปปรุง ข้าว ในห้องครัว แต่อีกร้านหนึ่งครับ อีกร้านหนึ่งฮะอีกร้านหนึ่ง ปรุงข้าวในที่ไหนไหมฮะ ปรุงเอาออกมาปรุงให้เห็นเอามาคลุกให้เห็น นะฮะแล้วเอามาโชว์ให้เห็นแล้วมาอธิบายต่อว่าเนื้อนี้มาจากไหนนะฮะเนื้อนี้คืออะไรเล่าแค่นี้ นะฮะการบริการตรงนี้ถามว่า เพิ่มเงินหรือเปล่า นะฮะวันก่อนไปกินร้านราเมงใครๆตามผมมาเพื่อนๆจะรู้ร้านราเมงนะร้านถูกๆแต่มีคนมานั่งคุกเข่า เพื่อที่จะมานั่งเสิร์ฟในเมืองไทยหาได้น้อย นั่นแหละคือการบริการที่แตกต่างกว่า เมื่อมีบริการที่แตกต่างกว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้นะฮะ คนประทับใจมากกว่าและคนก็จะรักมากกว่าอย่างผมก็ถ่ายรูปไปแล้วลง Instagram ลง Facebook ทำให้ร้านขายได้ดี ถามว่าการบริการเนี่ย เพิ่มเงินมากขึ้นหรือเปล่า นะฮะ ธรรมดาแล้วการที่จะทำให้มีลูกค้ามากขึ้นคือเราจะต้องลงโฆษณามากขึ้นจ่ายเงินค่าโฆษณาถูกไหมฮะ จ่ายเงินค่าโฆษณา2ต้องเพิ่มภาชนะที่ดีขึ้นแต่การบริการที่3ก็คือการอธิบายหรือใส่ใจหรือการคุกเข่าหรือการนะฮะใส่ใจมากกว่าการใส่ใจมากกว่าตรงนี้ถามว่าเพิ่มเงินหรือเปล่า ไม่ได้เพิ่มเงินนะ ไม่ได้เพิ่มเงินแต่ ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นทำให้แบรนด์ตัวตนของคุณน่ะ มีมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นแค่นี้นะคุณจะเปลี่ยนตัวคุณเองและรายได้ของคุณเองจะเปลี่ยนกันด้วย มันจะต่างกันเยอะมากขึ้นด้วย รายได้ก็ต่างแบรนด์ก็ต่าง ยอดขายก็ต่างแต่คุณไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมแค่ผมบอกนิดเดียวถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับลูกน้องคุณลูกน้องคุณจะใส่ใจในการนะครับใส่ใจในการ ดูแลลูกค้าเยอะขึ้นขนาดไหนครับ พอเข้าใจไหมฮะเรารู้แต่เราไม่สามารถอธิบายให้กับลูกน้องเราได้ถูกไหมฮะเรารู้แต่เราไม่สามารถอธิบายให้กับ ลูกน้องเราหรือเพื่อนเราเพราะฉะนั้นเราจ่ายเงินน้อยลงเราไม่ต้องใช้เงินเลยนะข้อที่3เนี่ยนะฮะ ไม่ได้ใช้เงินเลยนะฮะ แต่เราอะมียอดขายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะทำไมเขามีการบริการที่ดีทำไมเขามีการนะใส่ใจที่ดีนี่แหละคือนะฮะทางจิตวิทยามากขายได้ดีมากเพราะฉะนั้นกำไรมากนะฮะนี่คือแค่นี้ก็ต่างกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ครับ นะถ้าเป็นประโยชน์นะฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยฮะ พวกนี้นะฮะใครอธิบายได้นะครับแล้วจริงๆแล้วในการทำการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยฮะ เห็นหรือยังว่ามันนะฮะ ต่างกันเยอะเลยฮะในยุคนี้คุณขายของเหมือนกันผมพูดใหม่นะสรุปขายของเหมือนกันถ้าคู่แข่งคุณลดราคา คุณก็ต้องลดราคาแข่งกับเขาพอลดไปเรื่อยๆคุณก็มีทุนน้อยลงเมื่อมีทุนน้อยลง ยังไม่พอต้องเสียเงินค่าโฆษณาอีกต่างหากลงนู่นลงนี่จ่ายนู่นจ่ายนี่แล้วไม่พอต้องแข่งกับบริการอีกต่างหากส่งฟรีอย่างคุณอย่างนี้แล้วคุณก็จะซวยเพราะอะไรครับรายได้คุณจะตกไปเรื่อยๆค่าโฆษณาอีกต่างหากค่านู่นค่านี่ต่างหากแต่ถ้าคุณสร้างตัวตนเป็นสร้างแบรนด์เป็นคุณไม่ต้องลดราคาเหมือนคุณเป็นดารานะเพราะฉะนั้นผมทำอะไรธุรกิจนะฮะทุกอย่างเนี่ยแม้ผมจะเป็นโรงเรียนหรือนะฮะ สำนักพิมพ์นะฮะบ้านพักคนชราผมสร้างแบรนด์ เพื่อนๆต้องเป็นอย่างนั้นครับและถ้าใครอยากเรียนลึกซึ้งกว่านี้ใครอยากเรียนให้มากกว่านั้นนะฮะอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ลองตามผมมาแล้วกดไลค์ให้ดีๆแล้วเดี๋ยวเวลาผมจะมีคอร์สเมื่อไหร่คุณได้เรียนเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนรายได้คุณจะเปลี่ยน นะชีวิตคุณจะเปลี่ยนรายได้จะเปลี่ยนผมบอกไว้เลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะผมไปดูเรื่องอะไรครับเรื่ององุ่นฮะ ถามว่าองุ่นพวงหนึ่งนะฮะ พวงหนึ่งนะจากบ้านนอกธรรมดานะ องุ่นพวงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้ขายพวงละ 300,000 เยนนะ 300,000 เยนคือพวงละ 100,000 บาทเฮ้ยบางคนบอกว่า ถ้าไม่ซื้อหรอกคุณไม่ต้องสนใจมีคนซื้อไปทำไมฮะซื้อหนึ่งละพวงละ100,000แต่เอาไปให้นะฮะลูกค้าแล้วลูกค้าประทับใจได้การนะฮะต่อรองการทำธุรกิจได้มาล้านหนึ่ง ซื้อมา100,000แต่ได้ทำธุรกิจล้านหนึ่งคุ้มไหมฮะซื้อมา100,000แต่ขายได้ธุรกิจได้งานมา1 ล้านควรทำไหมควรเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเงินที่เราใช้แต่ถามว่าเงินที่เราใช้เนี่ยเอามาใช้กับการเพิ่มเงินได้เท่าไหร่นี่คือสิ่งสำคัญนะขอบคุณที่กดไลค์มาตลอดเลยนะฮะโอเคติดตามผมมานะครับให้เป็น แฟนเพจนะฮะตัวแฟนเพจตัวยงคุณจะรู้ว่าเวลาผมไลฟ์เนี่ยคุณจะได้ รับการเปลี่ยนแปลงได้เห็นชัดเจนนะฮะแล้วก็ อีกอันเข้ามาเป็นเพื่อนผมใครอยากจะเปลี่ยนนะฮะใครอยากเรียนรู้และเปลี่ยนชีวิตนะฮะในเพจเพื่อนผมก็คือใน LINE นะฮะผมแล้วเข้ามาทักใน LINE นะฮะเข้ามาทักใน LINE บอกว่า อยากใครอยากได้เรียนรู้เรื่องนะครับเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะฮะให้คลิปฟรีเลยนะให้คลิปฟรีเลย นะครับสำหรับคนที่ทักเข้ามาใน LINE ของผมนะฮะ คลิปฟรีเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินสิ่งที่คุณชอบคุณมีอยู่แล้วแต่คุณเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่านะฮะสิ่งที่คุณชอบคุณมีอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่าถ้าเปลี่ยนเป็นเงินได้เนี่ยเจ๋งไหมเจ๋งฮะก็จะมีเรื่องราวซึ่งพวกนี้คุณอาจจะหาเรียนไม่ได้คุณอาจจะไม่รู้กันนะฮะมันคืออะไรนะครับมันคืออะไร ก็ ผมบอกชื่อบอก address line ก็แล้วกันฮะ line ของผมชื่อนะฮะ @FujiFujisaki นะครับ @ นะครับ FUJI อีกครั้งหนึ่ง SAKI นะฮะ Fuji Fujisaki นะครับ Fuji Fujisaki นะครับโอ้โหรถนี่ Fuji Fujisaki นะครับเป็น at <coughs> แล้วก็เขียนเข้ามาว่าขอเปลี่ยนขอนะฮะคลิป เปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับขอคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับก็จะได้เข้ามาใน LINE นะฮะแล้วก็เวลาผมมีคอร์สสนุกๆหรือมีเรื่องราวสนุกๆเนี่ยจะเข้าไปทักใน LINE นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามนะฮะหรือไม่ก็ใน Facebook ให้กดติดตามนะฮะเห็นโพสต์ก่อนใครกดเป็นบ้างใครกดเป็นบ้างนะฮะเห็นโพสต์ก่อนแล้วคุณก็จะนะครับโอ้นี่มัน ที่ไหนเนี่ยนะฮะ เข้ามามืดๆแล้วเนี่ยใกล้ใกล้โรงเรียนผมแล้วใกล้บ้านผมแล้วนี่คือโรงแรม Business Hotel โรงแรมกลางคืนโรงแรม ม่านรูดหรือเปล่าโรงแรมที่คนรักกันนะฮะคนรักเข้าๆกัน โอเคผมต้องไปแล้วครับ ทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่นะครับ มีความรู้เท่าเดิมรายได้เท่าเดิมมีความรู้เปลี่ยนแปลงรายได้ติดจรวดครับบ๊ายบายสวัสดีครับ